สวัสดีครับพบกับรายการกล้วยหอมกับกูรูนะครับวันอังคารที่ 18 มิถุนายน 2567 นะครับเรียกว่าวันนี้เรื่องราวปัจจัยการเมืองก็ถือว่ามีความชัดเจนนะอย่างคดีของยุบพรรคก้าวไกลก็พิจารณาต่อในวันที่ 3 กรกฎาคมนะในส่วนของเรื่องของนายกรัฐมนตรีก็พิจารณาต่อวันที่ 10 กรกฎาคมในส่วนของสวก็ชี้ชัดมาแล้วว่าไม่ขัดกับรัฐธรรมนูญในส่วนของคุณทักษิณนะอดีตนายกก็เรียนที่ก็ได้การประกันตัวเพราะการวางหลักทรัพย์ไป 500,000 บาทนะเพราะว่ายึดพาสปอร์ตห้ามเดินทางออกนอกประเทศตรงจุดนี้นะครับนี่คือเรื่องราวนะของปัจจัยต้องบอกว่าทุกคนให้ความใจกันวันนี้ก็ มาลุ้นนะมากันต่อนะในช่วงของเดือนกรกฎาคมหรือว่าเดือนหน้านะแต่วันนี้ทำให้ต้องบอกเลยว่าช่วงเช้า ตลาดหุ้นไทยเป็นตลาดแห่งความหวังนะเรียกว่าเปิดมาปุ๊บนะเรียกว่า 1,300.21 จุดนะแล้วเปิดมาสวยแล้วก็เล่นไปไกลถึง 1,310.76 จุดนะก็ถือว่าเป็น ช่วงของ ฮันนีมูนกันนะในช่วงของภาคเช้าเดี๋ยวพอมาภาคบ่ายต้องบอกเลยว่าโอ้เป็นหนังคนละม้วนในว่าแรงคงแรงขายนี้แบบว่า ออกมาแบบว่าเยอะแยะมากมายนะเรียกว่า วันนี้เองนะผมเชื่อว่านักลงทุนเองเนี่ย บางคนก็ ฝันสลายบางคนก็ฝันค้างนะขึ้นอยู่กับความฝันของแต่ละคนว่าฝันเป็นอย่างไรซึ่งตลาดหุ้นไทยวันนี้ปิดทำการที่ 1,297.41 จุดนะครับเพิ่มขึ้น 0.82 จุดคิดเป็น 0.06% มูลค่าการซื้อขายวันนี้ 38,015.41 ล้านบาทเดี๋ยวว่านักลงทุนส่วนใหญ่ยังคงชะลอการลงทุนก็ต้องมานั่งดูที่ว่าวันนี้เองนะเรียกว่านักลงทุนที่ซื้อขายรายกลุ่มเนี่ย จะเป็นอย่างไรในขณะที่หุ้นโรงไฟฟ้านะบอกเลยว่าวันนี้หุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้านี่ถูก กระหน่ำถูกแรงที่ขายออกมานี่แบบว่าโอ้โหหลายตัวแบบว่าต้องบอกเลยว่าราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวลดลงนะเราจะมาต่อสายมาพูดคุยกับคุณกรภัทรวรเชษฐ์ผู้อำนวยการ คุณกรภัทรวรเชษฐ์หัวหน้าสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีจำกัดมหาชนสักครู่ครับ คุณกรพัฒน์ในติดภารกิจนะครับต้องบอกเลยว่าในช่วงของภาคเช้าต้องบอกเลยว่าโอ้ตลาดหุ้นเป็นตลาดแห่งความหวังให้ได้ว่าเราเห็นแสงสีเขียวเราได้เห็นดัชนีนะขึ้นไป นะแตะจุดสูงสุดตรง 1,310 จุดก็มองว่าโอ้หุ้นใหญ่หลายตัวแบบเขียวกันแบบว่าหลากหลายนะมีเกิดการ cover short ไหมอะไรไหมก็จินตนาการกันไปแบบว่า ต่างๆนานาแต่ว่าทุกอย่างก็กลับมาสู่วังวนหรือว่าสภาพเดิมนะในช่วงของการซื้อขายหุ้นในภาคบ่ายต้องบอกเลยว่าก็ยังคงประคองนะต้องบอกว่าแหมแสงเขียวได้ต้องบอกว่าในกลุ่มของปตท.หรือว่ากลุ่มของพลังงานนะแต่ว่าคงไม่ใช่โรงไฟฟ้านะที่ปรับตัวลดลงนะก็ถือว่าวันนี้ถือว่าตลาดต้องบอกเลยว่า ยังคงอยู่ในภาวะซบเซานะพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไรผมว่าเราต้องมานั่งติดตามกันนะในส่วนของหน้ากระดานการซื้อขายรวมถึงปัจจัยทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วยนะครับนี่คือช่วงของกล้วยหอมกับกูรูนะครับถึงช่วงของ4หุ้นสุดสวิงกันบ้างโดยทีมข่าวของ HOONINSIDE มีการกดติดหน้ากระดานนะครับมีหุ้นน่าสนใจเริ่มจากตัวแรกนี่คือตัวของปตท. GC นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่ 29 บาท 75 สตางค์ลดลง 75 สตางค์คิดเป็น 2.46% ส่วนตัวที่2นะครับ TTB นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่1บาท66 สตางค์นะราคาไม่เปลี่ยนแปลง ส่วนตัวที่3บ้านปูนะครับวันนี้ราคาปิดที่4บาท88 สตางค์นะเพิ่มขึ้น12 สตางค์คิดเป็น 2.52% และตัวที่4นะครับ J-Park นะครับวันนี้ราคาหุ้นปิดที่6บาท95 สตางค์เพิ่มขึ้น5 สตางค์คิดเป็น 0.72% นะครับ นี่คือ4หุ้นสุดสวิงในวันนี้ถ้าเกิดว่านักลงทุนสนใจอยากจะเข้าไปเล่นเก็งกำไรนะครับอย่าลืมศึกษานะครับทำการบ้านดูเรื่องของกราฟดูเทคนิคดูแนวรับดูแนวต้านรวมถึงจุดคัดด้วยนะครับเพื่อใช้ข้อมูลตรงนี้มาซื้อขายในส่วนของ4หุ้นสุดสวิงในวันพรุ่งนี้ มาถึงช่วงของหุ้นเทคนิคสุดแซ่บกันบ้างโดยคุณอภิวัฒน์ทวีสิริเวชนักวิเคราะห์ทางเทคนิคจากบริษัทหลักทรัพย์ ลิเบอเรเตอร์จำกัดนะครับวันนี้ได้นำมา2ตัวนะครับตัวแรกในตัวของปตท. GC นะครับต้องบอกเลยว่ารูปแบบของกราฟแล้วคุณอภิวัฒน์บอกว่าอยู่ในภาวะของ Oversold นะครับให้แนวรับที่29บาท50สตางค์ส่วนแนวรับไปที่28บาทแนวต้านอยู่ที่32บาทต้านถัดไปที่33บาท50สตางค์วันนี้ราคาหุ้นของ GC หรือว่าปตท. GC ได้ปิดที่29บาท75สตางค์ลดลง75สตางค์คิดเป็น 2.46% ส่วนแซบ2นะครับที่คุณอภิวัฒน์แนะนำคือตัวของ TU นะครับหรือว่าไทยยูเนียนนะครับเรียกว่าวันนี้ราคาต้องบอกรูปแบบของกราฟนะคุณอภิมองดูแล้ว2กล้องดูแล้วพบว่า sideway up นะครับให้แนวรับที่15บาท20แนวรับไปที่14บาท80สตางค์ส่วนแนวต้านอยู่ที่15บาท70แนวต้านไปอยู่ที่16บาทวันนี้ราคาหุ้นของ TU ปิดที่15บาท40สตางค์นะครับเพิ่มขึ้น10สตางค์คิดเป็น 0.65% นะครับนี่คือรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ถ้าเกิดนักลงทุนชื่นชอบฝากไลค์ฝากแชร์ทุกแพลตฟอร์มของโซเชียลมีเดียนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานสำหรับรายการกล้วยหอมกับกูรูวันนี้ต้องขอลาท่านผู้ชมผู้ฟังไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับผม